ค่ำฉันบวชเรียกแกไปนะ
เออเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
อะ
เดี๋ยวไป
เออจริงป่ะน่ะเจ้าไก่ไปช่วยด้วยไง
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ฟังอะไรผิดแล้วฟังดีนะฉันนี่ชื่อหัวหมู่อภิมัน
พูดเป็นเล่น เอาให้จริงนะ
เอ๊ะ
จะไปทำขวัญให้ด้วยไงเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
เออ ไปได้บอกเลิกดวงแก้วก็พรเทพ
ไม่ใช่ฟังอะไรเพี้ยนไปใหญ่แล้วฟังดีๆนะฉันนี่ชื่อหัวหมู่อภิมันนะเป็นทหารอยู่ในเมือง
ไม่กลัวเปลืองแล้วแต่ขอให้ไปเถอะนะ
ฉันบอกฉันอยู่ในเมือง
ก็ใช่ใช่จัง
อยู่ในเมือง
ใส่สีเหลือง สีเหลืองแน่นอน
เฮ้ย
นี่
อะไรวะ
แกคุยกับมันรู้เรื่องไหมเนี่ย
อะไรมา
โอ้ยถามมาได้ไม่รู้สักคำ
จะไปรู้อะไรหูไม่ตึง
หูตึงฮะหูตึง
รถติดจะมาวานไปดึง
อยากจะมานะหันลิงนะแก
ลืม
ลืม
นี่แกเป็นใครเนี่ย
เป็นเพื่อนกันทำไมแกมาทำอะไรเนี่ย
ฉันมาตีของร้องเป่าหาคนดีมีวิชาใครก็ได้สามารถจับตัวผีเสื้อทองได้เพราะท่านกฤษดาจะมอบเมืองกึ่งครึ่งพระนคร
เฮ้ย
ทองทะลุพักหนักทะลุแฟงและองค์ราชธิดาเป็นคู่แต่งงาน
แกพูดจริงไหมเนี่ย
จริงสิ
แล้วฉันไม่ได้ไหม
เอ็งมีวิชาหรือเปล่า
โอ้เยอะ
ถ้ามีวิชาติดตัวเดี๋ยวเดินทางเข้าสู่วังหลวงเลย
โอเค
บอกเพื่อนมาด้วยนะไปแล้วเดี๋ยวเจอกันโชคดี
Yes sir อ่ะ
ใคร
ฉันว่าไง
โอ้โหนี่นั่งนึกชื่อแกอยู่ตรงนั้นนี่แกชื่ออะไรนะ
ฉันเหรอ หัวบัวพี่มัน
ไปให้ไกลๆส้นตีนเลยนะ ไม่ไปยังมีเรื่องกูแน่เดี๋ยว
อะไร
มึงไปแล้วจ้ะไปไป
เฮ้ย
มึงไม่ไปกูก็บวชของกูได้ ไอ้
เฮ้ยนี่ไหนก็บอกกลางวันนั่นแหละ
ไปพอกูคืนไง
เฮ้ย
ไปเลย
โอ้ไอ้สติมันเป็นอะไรเนี่ย ไม่อะไรของมึงเนี่ยลูก
แหมคนจะบวชมักจะมีมารมาตน
ทำไมวะ
กูถามมาดีๆว่าชื่ออะไรเสือกย้อนถามว่าบวชคืนหรือบวชกลางวันนะ
ไอ้บ้าไม่ใช่เขาชื่อหัวหมูพี่มันเขามาประกาศใครมีวิชาดีสามารถจับผีเสื้อทองเนี่ยได้เนี่ยจะแบ่งเมืองให้กึ่งครึ่งพระนครพร้อมเสื้อทองพระลูกรักอะไรก็ได้แดงอะไรก็ได้
เดี๋ยวก็ รถยังไม่หมดไอ้บ้าตาย
จับผีเสื้อทองตัวเดียวเนี่ยได้ทั้งเมืองทั้งเมียเลย
มึง จริงนะ
เออ
งั้นมึงไปกับกูอะ
ทำไมวะ
หน้าบ้านกูมีเป็นหมื่น แม่งบินกันไม่ทั่วหมดแล้ว
ผีเสื้อ จริงๆนะ
จริงๆรับรองครบว่ากูไม่มีขาดทุน
เออ บ้านมึงไกลปะเนี่ย
ไม่ไกลนะตรงนี้ตรงนี้
มีป้ายบอกเปล่า
ชมการแสดงกันต่อครับพี่น้อง